ต้องการอะไหล่รถยนต์นึกถึงเรา CL อะไหล่ยนต์เรามีอะไหล่ไว้บริการคุณ เรารับประกันสินค้าทุกชิ้น 6 เดือน สนใจติดต่อ CL อะไหล่ยนต์ครับ
เรารู้
เฟรมตาน้อยเนี่ย
อ๋อไม่ใช่
เพราะว่าถ้าเทียบกับเมืองนอกอ่ะพี่น้อยถูกกว่าเยอะ
เอา
มหาศาล
ใช่ใช่ถูกกว่าแต่บอกนี่เพื่ออะไรหนึ่ง
มหาศาล
safety มาก่อนชนะแพ้ไม่สำคัญ
อืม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 
สำคัญที่สุดความปลอดภัย
อืม
ก็มีเพื่อนอีกอะเพื่อนรุ่นน้องอีกเหมือนกัน
อืม
พูดเขาก็ไม่เชื่อเสร็จเรียบร้อยก็ผ่าตัด
อืม อืม
จบ
เพื่อนรุ่นน้องเพื่อนรุ่นน้อยเนี่ย
แล้ว เพื่อนแล้วตอนหลังเขาก็เชื่อ
อืม
ตอนหลังก็มา <laughs> เขาก็เริ่มเชื่อเพราะเธอไม่เชื่อต่อไปตัดขา
เพราะจริงๆแล้วคือบอกเลยว่ารถเนี่ยคือมันแค่เสี้ยววินาทีอันตรายมาก
มันนิดเดียว
คือ สิ่งที่ผมเห็นตลอดนะคือถ้าพี่น้อยทำไม่ดีพี่น้อยคงไม่กล้าให้ลูกขับ
ใช่
ทำไม
ขอโทษ
คนอื่นเขานิยมน้ำมัน พี่น้อยทำไมใช้แอลกอฮอล์เสมอ
เพราะว่าเราจูนเครื่องให้มัน แรงอัดสูง
อืม
แรงอัดสูงในบ้านเราไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์ก็ได้แต่เราไม่มีไงน้ำมัน114บวก 116 บวก
ขี้เกียจซื้อพวก
ไม่มี มันไม่ขี้เกียจซื้อ
มีแต่มันแพงมีท่านผู้ชมครับนี่คือของจริงนะบอกเลยว่าด่าจริงพูดจริงบ่นจริง
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
แสดงว่าพี่น้อยรำคาญกับคนที่แบบบางทีรู้มากๆแล้วมาแบบฟอร์มเยอะอะไรเงี้ยหรือเปล่า
ไม่ใช่รู้มากๆอ่ะจะคุยกันรู้เรื่องแต่ไอ้ที่ไม่รู้อะแล้วทำเป็นรู้
อืม คือรู้ไม่จริงอ่ะรู้ไม่จริงอันนี้เหนื่อยแล้วก็จะพูดว่ารู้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 
รู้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 อะไรรู้รู้รู้บอกไอ้นี่ไม่ไอ้นี่พี่ว่าไม่ใช่นะอย่างนี้เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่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 เสร็จเรียบร้อยกระจาย มันเป็นอย่างงี้ฮะ
เออแล้วทำยังไงรถเครื่องไม่ค่อยพังอันนี้คือข้อข้องใจ
เอาอีกแล้ว
อ่ะไม่เพราะว่าคืออย่างที่ผมบอกไงว่าอันนี้เป็นเขาเรียกอะไร ปล่อยปริศนาธรรมให้ลูกน้องหน่อยว่าทำไม
เครื่องละพังเครื่องละพังไม่ใช่ไม่พังมันมีพังแต่เกียร์ที่ไม่พังหนักเข้าไปอีก
แต่เครื่องก็น้อยเครื่องก็น้อยเกียร์นี่แทบจำไม่ได้เลย
ก็น้อย ผมทำเกียร์ไม่เป็นแล้วครับตอนนี้ผมทำไม่เป็นแล้วครับเกียร์ครับ
แล้วเฟืองท้ายก็ไม่ใช่เฟืองท้ายวิเศษวิโส
ใช่เฟืองท้ายครับผมก็ทำไม่เป็นแล้วครับไม่เคยพังครับ ก็ไม่รู้โชคดี
เออทำไมอ่ะทำไม โชคไม่มีเป็นคนสอนผม
อืมโชคดีโชคไม่มีแต่มันโชคดี
ท่านผู้ชมครับบางทีท่านจะอาจจะปวดหัวชมรายการนี้วันนี้สัมภาษณ์มาต้องบอกเลยว่าปวดหัวบางทีถ้าไม่ติดว่าแก่นี่สงสัย
คือสรุปแล้วว่าทำอะไรให้มันถูกอ่ะใช้อุปกรณ์ของเหลวให้มันถูกปรับมุมอ่ะปรับมุมให้ถูกซึ่งเมื่อกี้ลูกเมื่อไม่ลูกน้องนาก็ถามผมอ่ะต้นถามว่าไอ้สี่ขาเนี่ยมันสำคัญหมดใช่ไหมทุกขาของ
อืม
four link เนี่ยสำคัญหมดทุกอันเลยมีความหมายหมดทุกอันเลย
อืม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 
ว่าอันนี้คืออะไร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 
ไม่ใช่ปรับมั่วๆ
ไม่ใช่ปรับมั่วๆไม่บอก
สงสัยต้องมาใหม่ท่านผู้ชมเพราะว่าตะกี้หิ้วกุ้ยช่ายมากระดมเปี๊ยะสงสัยไม่พอสงสัยต้องซื้อกะหรี่ปั๊บมาให้ไม่งั้นถามไม่ตอบ
ไม่
แต่นี่คือคำถามเพราะจริงคือท่านผู้ชมครับถ้าคุณเป็นนักแข่งตัวจริงคุณเข้ามาเขาบอก คือผมเชื่อว่าคุณเข้ามาด้วยใจบริสุทธิ์พี่น้อยบอกไหม
อ่ะบอก
บอก
บอกบอก
คือเขาอาจจะบอกโอเคคุณรู้อะไรบ้างคุณก็บอกไปเลยว่าคุณรู้แค่ไหนแล้วรู้ผิดรู้ถูกเขาจะพูด
บอก ส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยอยู่ในระดับที่เมืองไทยรู้จักทั้งนั้นเลยเข้ามาหาผมเนี่ย
ต้นๆของเมืองไทยอะว่างั้น
ต้นเมืองไทยแต่เข้ามาทุกคนเนี่ย
รู้หมด
รู้หมด แล้วจนบัดนี้เขาก็ยังไม่รู้
ใช่
เพราะผมไม่บอกไง
มีคนที่หน้าด้านไม่รู้โทรถามเลยพี่น้อยอันนี้คืออะไร
แล้วตอบไปเลยไหมล่ะ
ตอบเขาก็ตอบเลยเพราะอะไรคือตะกี้พี่น้อยถามเราก็บอกไม่รู้เรามีความเข้าใจอย่างหนึ่งเราก็ดูว่าเฮ้ยรถถนนมันเป็นอย่างนี้พี่น้อยบอกเฮ้ยรถแข่งมันอย่างนี้
อ่า อ่า
ก็แชร์กัน
ก็เวลาถามต่อถอนมีปัญหาที่ถามแบบถามเมื่อกี้เนี่ยรู้ไหมแต่เบิดมันไปเงี้ยกับอันเนี้ยอันไหน
เราก็บอกเราคิดว่าแบบนี้
มันผิด
พี่น้อยบอกผิด
เพราะอะไร ก็อธิบายให้ฟัง
ใช่เราก็บอกเฮ้ยพี่ผมคิดอย่างนี้เพราะว่ารถบ้านมันแบบนี้เราก็คุยกันก็ถกกัน
นี่เราพูดถึงในรถสนาม
ใช่
นะแล้วไปพูดถึงรถบ้าน จะกินกะหรี่ปั๊บไหม
ใช่เอาครับพี่ นี่สักพักหนึ่งไม่รู้ว่าพิธีกรกับแขกรับเชิญใครจะถีบใครนะเพราะว่านี่แต่นี่คือนับถือพี่น้อยมาเป็น10
เออมัน แล้ว
ปี
เราคุยกันในสนามแต่เหมือนมันเป็นอาการเนี้ยเจออย่างงี้ปะตัดทิ้ง
ไม่ซ่อม ซ่อมไม่ได้
ตามใจ
ตามใจ
เออไม่
อยากตายก็ตามใจ
เอาตามใจแล้วอย่างนั้นไม่รู้จะพูดไงแล้ว
แต่คนนี้ตลกมากนะขับรถสนามนี่ขับ8กว่าความเร็วเข้าเลน200กว่าไม่เป็นไรขับอยู่40โดนรถมิซูชนโป้งจะตาย
ตามใจ ฮะ
นี่ขับกิ้งได้ไหมเนี่ย นั่นคือต้องคุยกันเมื่อเช้าก็ลง Facebook เรื่องอุบัติเหตุ
ใช่
ผมขับรถมารถฮัมเมอร์มอเตอร์ไซค์รถถนนสวนเงี้ยมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงขับมาอยู่ดีเบียดขวามาเลยเกือบเราต้องเบรก
ใช่
แล้วก็ขับสายตึ๊กๆอ่ะช่างมันสักพักมันก็แซงเราไป
ถูกต้องอย่าไปทำอย่างนั้น
แล้ว มันจะเลี้ยวขวาเราก็จะเลี้ยวขวามันก็ไปปาดหน้าคันข้างหน้าอีกคันเนี่ย
เออ นั่นแหละเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะ
แล้วพอเข้าซอยไปมันไปย้อนสอนอีกเราบอกว่าโอ้โหนี่คือตกลงมึงเป็นแมวเก้าชีวิตยังไงมึงจะโดนรถชน3
อืม ใช่
รอบ
และอีกอย่างหนึ่งอายุขนาดนี้ทำใจได้เลย เงียบเงียบสงบสงบเหมือนกันบอกกันนัดแค่ลูกชายอ่ะเดี๋ยวนี้เขาขับรถโอเคอยากไปไปอยากปาดกูเบรก ไป
เพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวไปเจอข้างหน้าอีกทีแป๊ก แบนแต่
เพราะบางคนมันอาจจะทำให้ชีวิตเราเสียหายได้
ใช่อย่า
ด้วยความ ประมาทของเขา
ปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนเมื่อ50 ปีที่แล้วรถจำนวนรถผิดกันและคนใช้รถเพนผิดกัน
รถมันเร็ว
ความแรงของรถมันผิดกันเมื่อก่อนรถกระบะ55แรงม้า
อือฮึ
คุยพูดมาตั้งแต่ 7-8 ปีว่ายังไงก็ไม่เกิน100แรงม้าหลังจาก 7-8 ปีแล้วก็พูดใหม่ว่าอนาคตคือมี100แรงม้าขึ้น
อืม ตอนนี้190
จากปัจจุบันนี้
190เต็มเดิม
990 standard ออกมาโอ้
190ลงมาใช่ไหม
สมัยก่อนรถแข่งเมื่อ40 ปีที่แล้วรถแข่งซาฟารีของโลก
อืมอืม
มิตซูบิชิอ่ะแค่175แรงม้ามันชนะที่หนึ่ง
อืมปาริดาก้า
ไม่
อืม
ซาฟารีแข่งซาฟารี Northern Cross ซาฟารี
ก็ตอนนี้ก็คือเป็นตัวไอ้ก็ตัวเดียวกับที่ดักก้าพี่มันก็ใช้ตัวเดียวกัน
นั่นละมาหลังจากนั้นมาแล้วคิดดูดิว่าระยะนั้นมาถึงบัดนี้รถออกจาก
เออ
standard ออกจากถนนแถมเป็นดีเซลอีก190แรงม้าไอ้นั่นรถแต่ง
อืม
C3 โอ้เขามี
อืม
C2 คือไม่มีช่วงล่างอันนี้ C3 ทั้งช่วงล่างครบ175แรงม้า
อืม full option แล้วเมื่อก่อน
full option แล้วเห็นไหม
Ralliart เต็มตัวทุกอย่างเต็มตัวหมดตอนนี้จอดเป็นบุ๊บ
ว่าพัฒนาการมันไปเยอะ
ล่าสุดพี่น้อยผมได้อ่านรายการสารคดี รถเล็กซัสญี่ปุ่นคัสซีทำเป็นคาร์บอนแล้ว
มันได้อยู่แล้ว
ทั้งคัน ทั้งคัน
อย่าลืมสิว่า ในจำนวนผิว ปริมาตรเท่ากัน ผิวหน้าความหนาเท่ากันอะไรเท่ากันมันเหนียวกว่าเหล็กอยู่แล้ว แม้กระทั่งไฟเบอร์มันก็เหนียวกว่าเหล็กอยู่แล้ว
ทั้งคันเรางงโอ้โหเดี๋ยวนี้ทำแบบเมื่อก่อนจะเว้นไว้คัสซีพี่นึกออกไหมเป็นอลูมิเนียมไปเลย
ใช่ ใช่
นี่คัสซีบอกอะไรญี่ปุ่นฝันว่าอยากจะทำ
มันไม่ใช่ไม่ทำมันแพงแล้วทำไปทำไม
ใช่ เขาบอก
ทำเพราะความเบาแข็งแรงแต่ถ้าเกิดเป็นรถธรรมดาอย่างรถซุปเปอร์คาร์หรืออะไรกันเลยไม่ต้องมาทำมันแพงเลย
ข้อเห็น เบาใช่ ใช่
มันแพงเกินไปอ่ะแล้วก็เลยไม่ทำอย่างโคเวตเนี่ยตัวถังไฟเบอร์ทั้งคันเห็นไหม มีแต่ชัสซี
มาชาติหนึ่งแล้วมีชาติแล้วคอเวนนี่ต้อง20-30 ปีแล้วไฟเบอร์
ไม่ตั้งแต่เกิด Born to be มีรุ่น57ไม่ใช่58ไม่ใช่
เออตั้ง ผมเห็นกี่คันก็ไฟเบอร์หมด
6 62 63เริ่ม63นี่เป็นไฟเบอร์หมดแล้วเริ่มสติงเรย์เป็นไฟเบอร์แล้วไอ้ไฟสีดวงยาง
อ่าอ่าใช่ แล้วก็ไม่ได้เบานะจริงๆนะก็หนักนะ
มันต้องหนักสิไม่หนักแล้วมันไม่เกาะ
มันไม่แข็งใช่ไหม
มันไม่เกาะมันหนักชัดซีเป็น crossbar กากบาท
อืม อืม อืม
ยกกระดองออกได้เลยเหมือนโฟก เอากระดองมาลง
นี่คุยไปคุณเข้าเชฟวี่เนี่ยคุณเข้าทางคุณแล้วนะเนี่ย
ไม่เปลี่ยนใหม่ก็ได้เป็นเล็กซัสไฟเบอร์กับคาร์บอนไฟเบอร์
อืม
แล้วก็เอาครอบลงไปเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เล็กซัส
นี่แสดงว่านี่ไม่หยุดตามเลยนะเนี่ย
มันตามตลอดเวลาเราเข้าไปก็ตามตลอดละ
ยังดูอยู่ยังสนใจอยู่
ทุกวันมันก็ดูทุกวัน
อืม
ว่าสนามนี้เขาเป็นยังไงตรงนี้เปลี่ยนไปตรงไหนแล้วอะไรกฎกติกาเขาเป็นยังไงมี ฮุสตัน Raceway นี่4เลนนี่เขายังเป็น400เมตร 402 เมตร
อืมอืมอาทิตย์ที่พวกเราคุยกันว่า
โพโมนาก็ยังเป็น 400 แต่อันอื่นเขาอาจ
เป็น 402 เมตร เป็น 300หมดแล้วเพราะว่าเพื่อความปลอดภัย
จะ 300 พัน
พันฟุต
ฟุตพันฟุต
พันฟิตอ่ะ
มันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวหรอกมันไม่เกี่ยวหรอกมันไม่เกี่ยวตรงนั้นหรอกมันเกี่ยวตรงที่เรียกว่า กติกาที่ออกมาเนี่ย สนามมันรับได้ไหม
ก็นั่นแหละพี่ ปลอดภัยมันสนามมันสั้นไปหรือเปล่า
และตอนนี้เขาขยายสนามอะไรแล้วมันก็รับได้ในเมื่อรับได้เขาก็เปิดได้
ก็เหมือนจักรยานไงพี่ล่าสุดปีนี้ให้ใช้ดิสเบรกพอรถคว่ำปึ้มหนึ่งดิสเบรกเกือบตัดแขนตัดขาอะไรสักอย่างเนี้ยตอนนี้ก็ชะลอแล้ว บอกว่าโฮไว้ก่อน
แน่นเกินไป
โดน
อ๋อ
ขานักแข่งคว่ำ
ดิสเบรก
จักรยานเสือหมอบใช่ก็เลยหยุดไว้ก่อน
อ๋อ เหรอ ปลายเหตุหรือเปล่า
นั่นคืออย่างที่บอกฮะก็ให้ทำเครื่องความปลอดภัยก่อน
เออไป
ว่ามีตัวครอบอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยเพราะว่าอย่างรถยนต์มันอยู่นอกตัวใช่ไหมพี่แต่จักรยานตัวเราอยู่นอกรถ
ปลายเหตุไหม เออ เออ
เขาก็เลยเป็นตรงนี้ไปนั่งแก้อยู่
เหรอ
คือต้องมีตัวครอบไม่งั้นมันจะไม่อันตราย
เอาเรื่องของเขาแล้วแต่เขาจะทำยังไงก็ทำ
อ่า แล้วพี่น้อยดูตอนนี้ได้ดูตามวงการบ้านเราปะเป็นไงบ้างดูแล้ว
เกี่ยวกับรถแดกเหรอ
รถแดกรถแดก
ก็ตอนนี้มันไม่ต้องตามอะไรมันก็มีข่าวตลอดอยู่แล้วว่าวงการตอนนี้มันเหมือนกับ วัฏจักรอะเมื่อก่อนก็มีรถอะไรรถพวกคือเบนซินเอามาแต่ง
อืมอืม
4 wheel เป็น 4 เป็น J เป็นอะไรเป็นอะไรก็แล้วแต่มันบูมกันไปสักพักหนึ่งคนนู้นเก่งคนนี้เก่งเก่งเก่ง
เจเจเจเออ อืมอืม อื ม
ก็มีจากนั้นมาก็มีพวกรถ ปัดประหลาดประหลาดประหลาดเข้ามา
อืมอืมอืม
ใช่ไหม space frame อะไรเข้ามามันก็บูมไปอีกสักพักสักพักสักพักก็มีหน้ายาวเข้ามาประกบด้วย
อืม อืม อืมอืมอืม
ดีเซลมาตามมาตามมาตามมาห่างๆมีกองทัพเฉพาะดีเซลที่เขามีอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่งเริ่มตามมาห่างๆสักพักพอระยะนั้นไปดีเซลมันค่อยๆพัฒนามาเรื่อย
อืมอืม ตอนนั้นเพิ่งเริ่มอ่ะตอนนั้นเพิ่งเริ่ม อืมอืมอืม
จากเครื่องธรรมดามาเป็น common rail อะไรพวกนี้มาเริ่มพัฒนามีดันลงดันรางกล่อง
อืม
ECU อะไรเต็มไปหมดและไอ้รถพวกนี้มันพัฒนามันสุดแล้ว